อย่างที่ทราบกันนะคะว่าคณะพยาบาลมีหน้าที่ดูแล สุขภาพของประชาชน เป็นวิชาชีพหลักนะคะ ดังนั้นในส่วนของผู้สูงอายุทางคณะก็ตระหนักนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ พิษณุโลกเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างเยอะ แตะเกือบร้อยละยี่สิบนะคะ ดังนั้นคณะก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับผู้สูงอายุ นอกจากเราจะมีหลักสูตรพันใหม่ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ได้รับงบประมาณจากกระทรวงนะคะ เราก็ยังมีหลักสูตร มหาบัณฑิตนะคะ ปริญญาโทในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของการ ให้ความรู้นะคะ หรือว่าการเตรียมผู้ดูแล ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ทั้งในส่วนของพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลต่างๆด้วยค่ะ ในส่วนของหลักสูตรพันใหม่เนี่ยเราถือว่าเป็นการเปิดโอกาสนะคะ เนื่องจากว่า หลักสูตรนี้เรารับ ผู้ผู้เข้าอบรมนะคะ ซึ่งมาจากทั่วประเทศเลยค่ะ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรซึ่งเราให้ความร่วมมือกับภาคเอกชน ซึ่งคิดว่าในส่วนของภาคทฤษฎีเนี่ยคณะมีความเข้มแข็งในการที่จะให้ความรู้ในเรื่องภาคทฤษฎี ส่วนภาคปฏิบัติ เราก็ให้เขาไปปฏิบัติที่ สถาบันดูแลผู้สูงอายุของภาคเอกชนนะคะ คือที่โรงเรียนพิษณุโลกบริรักษ์ ซึ่งถือว่าเป็นภาคเอกชนที่น่าจะเข้มแข็งที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ดังนั้นหลักสูตรนี้ ถือว่าก็ เป็นการเปิดโอกาสด้วย แล้วก็เป็นการให้โอกาสสำหรับ บางส่วนก็อาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่ยังมีสุขภาพดี แล้วก็มีสมรรถนะในการที่จะเข้าใจหรือว่าดูแลผู้สูงอายุด้วยกันนะคะ ในในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุจริงๆแล้วเนี่ย การดูแลเนี่ยค่อนข้างสำคัญ แต่ว่าความสำคัญคือเขาต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่อยู่ในวัยผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าบางทีพอเราสูงอายุไปเนี่ยการเตรียมตัวหรือว่าการแก้ไขอ่ะมันเป็นไปได้ยาก ดังนั้นตัวคณะเองอ่ะมีนโยบายว่าเราจะดูแลตั้งแต่วัยผู้ใหญ่ในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะ แล้วก็เข้าสู่ในวัยผู้สูงอายุ ในส่วนของผู้สูงอายุที่สุขภาพดีนะคะ อันนี้สามารถจะดูแลตัวเองได้ แล้วก็ ดำรงรักษาความแข็งแรงของร่างกาย แต่ในผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพ แต่ว่ายังดูแลตัวเองได้ อย่างเช่น อาจจะเป็นโรคเรื้อรังเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ระดับการดูแลก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการกินยา หรือว่าเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆมาช่วย ในผู้สูงอายุซึ่งมีปัญหา ปัญหาสุขภาพที่ค่อนข้างร้ายแรงนะคะ เช่นอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ในส่วนนี้อาจจะต้องประสานวิชาชีพอื่นๆมาช่วย เช่น ในเรื่องของกายภาพบำบัด หรือว่า ธาราบำบัดซึ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรก็มีอยู่นะคะ หรือว่าในการเรื่องของนวดแผนไทยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คงประสานกับคณะสาธารณสุขนะคะ เป็นความร่วมมือนะคะในการดูแลผู้สูงอายุปัจจุบัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาซับซ้อนเนี่ยพยาบาลก็อาจจะดูแลอย่างเดียวไม่ได้ อาจจะต้องประสานกับหน่วยอื่นๆมาช่วยดูแลนะคะ จริงๆความร่วมมือไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องเก่า แต่ว่านวัตกรรมที่เข้ามานะคะ อาจจะถือว่าเป็นเรื่องใหม่ เพราะว่าอย่างเรื่องของธาราบำบัด อันนี้ก็อาจจะมีที่ต่างประเทศมานานแล้ว แต่ว่าของเราเนี่ยอาจจะเพิ่งเข้ามาไม่กี่ปีนะคะ น่าจะเป็น เรื่องนวัตกรรมต่างหากที่เป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าความร่วมมือเนี่ยคิดว่าเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะคะ กับวิชาชีพอื่นๆนะคะ
ก็คณะพยาบาลศาสตร์นะครับมหาลัยนเรศวรนะครับได้รับอนุมัตินะครับโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับโดย ผลิตนะครับผู้ที่สนใจนะครับในการ เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับในรุ่นที่สองนะครับซึ่งการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็ มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นนะครับตามตาม คำแนะนำของของกรรมการแล้วก็ของกระทรวงด้วยนะครับซึ่งในรุ่นนี้นะครับเราจะเพิ่มในเรื่องของ ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเราอยากให้ ผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษมากขึ้นสามารถต่อยอดในการที่จะออกไป ปฏิบัติงานนะครับกับ ผู้สูงอายุที่เป็นชาวต่างประเทศได้นะครับอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่มเติมในในรุ่นที่สองนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเป็นผู้ประกอบการนะครับคือเราอยากจะผลิตสำหรับ ผู้ดูแลผู้สูงอายุที่จะออกไป เป็นผู้ประกอบการหรือ สามารถที่จะจัดตั้ง ธุรกิจของตนเองนะครับก็จะเพิ่มในเรื่องของการวางแผนการตลาดนะครับการวางแผนธุรกิจการเป็นผู้ประกอบการนะครับสมรรถนะของการเป็นผู้ประกอบการต่างๆนะครับก็จะควบคู่ไปกับการ ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับ จริงๆแล้ว เราประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับว่าในแต่ละปีนะครับอย่างปีนี้นะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าตั้งแต่ปีปีนี้นะครับว่าปีหน้าเนี่ยเราจะมีโครงการแบบนี้นะครับอย่างต่อเนื่องซึ่งสามารถติดตามนะครับในหน้าเว็บไซต์ของทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาลัยนเรศวรเองหรือโรงเรียนพิษณุโลกบริรักษ์นะครับซึ่งเราจะประกาศนะครับ ซึ่งเวลาประกาศเนี่ยจริงๆแล้วประกาศ รับสมัครเนี่ยเป็นระยะเวลาจะสั้นนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ไว้นะครับกับทางโรงเรียนพิษณุโลกบริรักษ์ได้เลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเข้ามา เป็นนักเรียนหรือเข้ามา ร่วมกับโครงการนี้ในปีต่อๆไปครับคืออย่างที่เรารู้กันนะครับว่า ปัจจุบันนี้นะครับจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ใช่ชาวบ้านทั่วๆไปนะครับบางคนก็จะมาจาก ท่านผู้ที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างสูงผู้เกษียณอายุราชการต่างๆนะครับฉะนั้นเวลาที่เราจะเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุให้ตรงกับ ตัวของผู้สูงอายุเองอาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของประวัติของของผู้สูงอายุเองนะครับว่าว่าท่านท่านเป็นใครอะไรยังไงก่อนนะครับแล้วก็จะมีการวางแผนในการดูแลให้มันตรงกับความต้องการของของผู้สูงอายุแล้วก็ตัวครอบครัวของผู้สูงอายุเองด้วยครับ
เรียนพิษณุโลกบริรักษ์ของเรานะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ในปีนี้เราได้รับความไว้วางใจนะคะให้ อยู่ในความร่วมมือในการผลิตนะคะโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุซึ่งเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ สำหรับในรุ่นหนึ่งนะคะ ทำให้เรารู้ว่าอะไรที่เราควรจะต้องเสริมในรุ่นสองนี้นะคะซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในรุ่นหนึ่งเนี่ยนะคะโรงเรียนพิษณุโลกบริรักษ์ของเราซึ่งเป็นสถานที่เรียนแล้วก็เป็นสถานที่ฝึกงานฝึกทักษะในการดูแลผู้สูงอายุของผู้เรียนนะคะเราพบว่าสิ่งที่ขาดไปแล้วก็จะต้องเพิ่มสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือเรื่องการส่งเสริมแล้วก็ป้องกัน ผู้สูงอายุนะคะอย่างที่ยังไม่ป่วยนะคะให้มีสุขภาพที่ที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ป่วยน้อยลงนะคะในสำหรับของรุ่นนี้นะคะแล้วก็ปีนี้เราได้มีแผนกกายภาพบำบัดนะคะเพิ่มขึ้นมาในโรงเรียนนะคะแล้วก็มีธาราบำบัดนะคะซึ่งเราก็จะใส่ไปในหลักสูตรของ บัณฑิตพันธุ์ใหม่รุ่นสองนี้ด้วยนะคะจากการที่ประเทศไทยของเรานะคะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะเราก็ในหลายๆภาคส่วนเนี่ยก็มีการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุขึ้นมานะคะนอกจากนั้นแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันของผู้ดูแลผู้สูงอายุที่เรียกว่า caregiver นะคะและมีพยาบาลเป็นเป็นผู้ให้คำแนะนำซึ่งเขาเรียกว่า Case Management นะคะของกรมอนามัยเราก็มองว่าสำหรับผู้เรียนของเราเนี่ยจบไปเนี่ยก็จะมีหน้าที่หลักเป็น caregiver ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะเรามองไว้ว่าเราจะ ติดต่อแล้วก็ประสานงานทำงานร่วมกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพื่อส่งนักเรียนของเราเนี่ยไปดูแลผู้สูงอายุและไปทำงานร่วมกับทั้ง caregiver และ case management ในชุมชนนะคะซึ่งเราก็หวังว่านักศึกษาของเราเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในการ เสริมสร้างสังคมผู้สูงอายุให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยแล้วให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะโรงเรียนพิษณุโลกบริรักษ์ของเราเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนชุมชนสนับสนุนสังคมในการดูแลผู้สูงอายุในทุกๆปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรรุ่งทิวาบุญประคมนะคะ อาจารย์ภาควิชาบริหารการพยาบาลและพัฒนาวิชาชีพค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์กิติศักดิ์ คำพีระนะครับเป็นอาจารย์ภาคบริหารและก็พัฒนาวิชาชีพเช่นเดียวกันครับ
สวัสดีค่ะ ดรอมรพร ผู้ระยะค่ะ จากกลุ่มสาขาการพยาบาลอนามัยชุมชนค่ะ
ก็ปีที่แล้วนะคะ อาจารย์รุ่งนะคะ ได้รับผิดชอบในหัวข้อของการพัฒนา คุณลักษณะของผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ สอนสามชั่วโมงนะคะซึ่งเสียงตอบรับกลับมาเนี่ยก็คือว่านักเรียนที่เรียนเนี่ยมีความสุขนะคะที่ได้เข้าเรียนแล้วก็ได้เข้าใจบทบาทของตัวเองแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของผู้สูงอายุในปีนี้นะคะก็มีเสียง request มานะคะขอเพิ่มจำนวนชั่วโมงในการพัฒนาคุณลักษณะนี้จากสามชั่วโมงเป็นหกชั่วโมงนะคะซึ่งอาจารย์ก็จากการได้พูดคุยแล้วก็ประเมินผลรายวิชามาก็พบว่า ลูกศิษย์เนี่ยอยากได้เทคนิคการจัดการความเครียดนะคะแล้วก็เทคนิคการจัดการความขัดแย้งซึ่งปีนี้ก็เตรียมนะคะทั้งสองหัวข้อเพื่อจะสอนในนิสิตรุ่นสองนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ request มานะคะก็คือเรื่องของ ภาษาอังกฤษที่จะใช้ในการดูแลผู้สูงอายุเราก็เพิ่มชั่วโมงการเนื่องจากว่าอาจารย์รุ่งนะคะก็เคยเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยต่างชาติมาก่อนนะคะอาจารย์รุ่งมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยต่างชาติแล้วก็มีประสบการณ์ในการดูแลหรือสอนน้องพนักงานผู้ช่วยแล้วก็ผู้ช่วยเหลือคนไข้ในการดูแลผู้ผู้ป่วยต่างชาตินะคะอาจารย์ก็จะนำ ประสบการณ์อันนี้แหละค่ะจะมาถ่ายทอดให้กับนิสิตรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะได้เพิ่มหัวข้อของภาษาอังกฤษที่ได้ใช้กับการดูแลผู้สูงอายุค่ะก็การจัดการความขัดแย้งแล้วก็การจัดการความเครียดเนี่ยประเด็นเริ่มต้นนะคะก็คือจะให้ผู้ดูแลจัดการความเครียดของตัวเองก่อนแล้วก็จัดการความขัดแย้งของตัวเองทำไมแล้วก็เมื่อเขาดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ยเขาจะสามารถไปดูแลจัดการความเครียดของผู้สูงอายุที่เขาดูแลได้ด้วยเพราะว่าอาจารย์จะสอนเทคนิคค่ะว่าเอ๊ะถ้ามีอาการอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าคุณเริ่มเครียดแล้วนะหรือคุณเริ่มไม่มีความสุขอาการเหล่านี้หรือ อากัปกิริยาเหล่านี้เราสามารถสังเกตในผู้สูงอายุได้ด้วยว่าเอ๊ะคนที่เราดูแลอยู่เขาเริ่มมีความเครียดหรือเขามีความขัดแย้งกับใครไหมและเราจะสามารถถ่ายทอดเทคนิคนี้ค่ะไปดูแลผู้สูงอายุได้ด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใช้เทคนิคเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการดูแลแล้วก็พัฒนาคุณลักษณะของผู้ดูแลว่าถ้าเราถ้าตัวเองมีความสุขตัวเองก็จะสามารถดูแลให้ผู้สูงอายุมีความสุขตามตัวเองไปได้ด้วยค่ะ
อ๋อที่รับผิดชอบจะเป็นในเรื่องของอ่าหัวข้อการกู้ชีพการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานแล้วก็เครื่องกระตุ้นหัวใจนะคะซึ่งในหัวข้อของเราเนี่ยเราจะเน้นให้กับผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถที่จะไปดูแลหนึ่งดูแลตัวเองได้สองดูแลคนในครอบครัวได้ดูแลคนในชุมชนได้และที่สำคัญก็คือดูแลผู้สูงอายุได้นะคะซึ่งในเรื่องของการปฐมพยาบาลเราก็จะแบ่งเป็นในภาวะของการเจ็บป่วยปกตินะคะที่ผู้สูงอายุเป็นอยู่โรคประจำตัวที่ผู้สูงอายุเป็นหรือผู้สูงอายุที่เป็นโรคเรื้อรังเช่นที่อ่าหรือเราเรียกว่าโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันในเลือดสูงจะมีวิธีการปฐมพยาบาลอย่างไรนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุในภาวะวิกฤตเกิดอุบัติเหตุนะคะหรือภาวะฉุกเฉินวิกฤตก็คืออย่างเช่นผู้สูงอายุที่หยุดหายใจเราจะต้องทำการช่วย ซี พี อาร์ หรือว่าทำการปั๊มหัวใจอย่างไรนะคะ เราก็จะสอนในเรื่องของทฤษฎีนะคะ ให้เขารู้ในเรื่องของโรค เรื่องของอาการพยาธิสภาพนะคะ การสังเกตเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อาการไหนที่จะต้องดูว่าผู้สูงอายุเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลง หรือมีภาวะแทรกซ้อนเข้าสู่ภาวะฉุกเฉินวิกฤตแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ผู้สูงอายุเนี่ยจะเสี่ยงในเรื่องของพยาธิสภาพเริ่มเสื่อมเนาะ เป็นผู้สูงวัยนะคะ แล้วหนึ่งก็คือคนหนึ่งอาจจะมีโรคประจำตัวว่ามากกว่าหนึ่งโรคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญหัวใจสำคัญของผู้ดูแลผู้เข้ารับการอบรมก็คือจะทำยังไงที่จะดูแลหรือสังเกตอาการผู้สูงอายุให้ไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหรือภาวะเสียชีวิตได้ หรือตัวผู้สูงอายุเองจะทำยังไงที่จะดูแลตัวเองและสังเกตอาการได้ เราจะมีการฝึกปฏิบัติด้วยทั้งการปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างที่เรารู้ว่าถ้าเกิดสมองเราเนี่ยขาดออกซิเจนเกินสี่นาทีเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตหรือเป็นเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เข้าอบรมทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญที่สุดที่จะได้เห็นผู้สูงอายุก่อน และสามารถที่จะนำส่งโรงพยาบาลหรือดูอาการเรียกรถพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ครับผมสำหรับอาจารย์เองนะครับอาจารย์ปีนี้ได้รับผิดชอบนะครับทั้งสามหัวข้อเลยนะครับนะนั่นก็คือการในในการดูแลผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีนะครับเนาะในกลุ่มผู้สูงอายุในสุขภาพดีเนี่ยเราก็จะพูดถึงการที่จะมีการส่งเสริมสุขภาพนะครับว่าเราจะมีการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในกลุ่มนี้ได้ยังไงบ้างนะครับทางด้านร่างกายด้วยจิตใจด้วยนะครับรวมไปถึงสังคมรอบข้างนะครับว่าจะมีการในการช่วยเหลือผู้สูงอายุกลุ่มที่มีสุขภาพดีนี้ได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับกลุ่มในในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับอาจารย์ได้สอนใน ในการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเนาะที่มีปัญหาเรื่องอาการที่พบบ่อยในผู้สูงอายุนะครับรวมไปถึงผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะครับเนาะซึ่ง อย่างที่ยังทราบกันดีนะครับโรคประจำตัวที่เรารู้จักกันดีในผู้สูงอายุก็คือมีโรคเบาหวานความดันไขมันนะครับซึ่งอาการเหล่านี้เราจะมีการเราจะในกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับเราจะมีการดูแลยังไงบ้างในแต่ละโรคนะครับเนาะซึ่งในการดูแลเนี่ยอาจารย์ก็จะได้สอนในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในกลุ่มสุดท้ายนะครับอาจารย์ได้รับหัวข้อสอนในการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องติดเตียงนะครับเราจะพูดถึงว่าปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านติดเตียงเนี่ยมีปัญหาเด่นๆหรือหลักๆอะไรบ้างนะครับที่ผู้ดูแลที่จะต้องทราบแล้วก็ในการที่จะลงไปดูแลผู้สูงอายุในกลุ่มนี้นะครับซึ่งเนื้อหาในบทนี้เนี่ยเราจะพูดถึง อุปกรณ์นะครับเนาะที่จะต้องเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับที่จะใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุ ที่มีปัญหาเรื่องติดเตียงด้วยนะครับเราก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทราบนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างแล้วก็มีการใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าอาจารย์เนี่ยรับผิดชอบทั้งทั้งสามหัวข้อนะครับแล้วก็ในสามกลุ่มเลยนะครับซึ่ง เชื่อว่ามั่นใจว่าหลักสูตรเนี้ยหรือว่าหัวข้อที่เราสอนในหลักสูตรเนี้ยจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างครอบคลุมแน่นอนครับผมก็อย่างที่อาจารย์เรียนเบื้องต้นนะคะว่าโรคที่เราพบบ่อยในผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็คิดว่ามีปัญหาสำหรับผู้สูงอายุคือการเสื่อมของ ข้อต่างๆนะครับเนาะซึ่งถ้าสมมุติว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยแล้วก็ไม่สามไม่มีการจัดการนะครับแล้วหรือว่าไม่มีการดูแลเนี่ยก็จะทำให้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีปัญหาทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเนาะซึ่งจะมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุแน่นอนนะครับ